เอาจริงๆนะทุกคนคือแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่กล้าบอกใครเลยเว้ย ว่าเราเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ข้าคือแวมไพร์เหนือแวมไพร์และพวกเจ้าทุกคนต้องฟังข้าเข้าใจไหม เอาจริงๆแล้วเราก็แบบว่าเราไม่ค่อยชอบกินเลือดเท่าไหร่อะทุกคนแล้วแบบว่านี่คือตัวตนจริงจริงว่าเราเป็นยมบาลเมื่อไรที่เจ้าหมดอายุขัยข้าจะเป็นคนตัดสินกับของเจ้าเอง <gasps> แต่ว่าเมื่อกี้มันก็แบบว่ามันดูโหดร้ายไปหน่อยแหมทุกคนเนาะ จริงๆเราเป็นแพ สระเอพอพานไม่สระอือออ่างไม่เอกนอหนู คือยังไม่ชัดอีกหรออธิบายเพิ่มอีกไหม คือเอาดีๆอันนี้เอาดีๆแหละเพราะเมื่อกี้เราอ่านไม่ออกจริงเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรอ่ะเอ้ยจริงๆเราเป็นเบตาเว้ยอัลฟาน่าเกะทำต่อฉันสุก จริงๆเบต้ามันก็ดีเว้ยทุกคนแต่ จริงๆแล้วว่า เราเป็นพระเอกคิงหมาขาวมาข้ามาแล้วเจ้าหญิงของข้าโอ my princess ทุกคนเป็นพระเอกมันพระเอกขี่ม้าค่ะมันเหนื่อยมันต้องขี่ม้ามันต้องช่วยเจ้าหญิงด้วยจริงๆแล้วเราเป็นคนไร้หัวใจเว้ยเธอคิดจริงๆหรอว่าเราจะรักเธอ โทษด้วยนะ เมื่อกี้มันก็ดูเย็นชาไปไหมเฮ้ยเราเป็นจริงเราไม่เป็นคนเย็นชาขนาดนั้นนะเว้ย อ้าวอะไรเธอยืนยันเหรอว่าเราเป็นคนไร้หัวใจอะ ทุกคนเราขอยืนยันว่าเราเป็นคนมีหัวใจมันไม่ใช่เราเว้ยเราเป็นคนมีหัวใจจริงๆแล้วอะเราเป็นมนุษย์หมาป่า คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนนั้นพวกเจ้าจะได้เห็นร่างของเรา มนุษย์หมาป่าจริงดิเฮ้ยเราเป็นมนุษย์หมาป่าจริงเหรอเฮ้ยเมื่อวานพระจันทร์เต็มดวงเราไม่เห็นกลายร่างเลย หรือว่าจริงๆแล้วเราลึกชาติได้ใครทำอะไรเราไว้เราจำได้หมดทุกคนมันไม่ใช่เว้ยเรายังไม่เห็นจำอะไรได้เลยมันไม่ใช่เราจริงๆเว้ยจริงๆแล้วเรามีพลังพิเศษหากเราไม่พูดออกไปก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เลยผ่า เฮ้ยถ้าเรามีพลังพิเศษจริงเราต้องรู้แล้วเปล่าว่าตัวตนที่จริงเราคือใครเราจะได้พูดไปทำไมเนี่ยเราคือใคร เราคือยูนิคอร์น Oh my god มันดีหรือไม่ดีเนี่ย
Level up, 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 level up. 5, 4, 3, 2, 1, watch me.